โปรแกรม Blender เป็นโปรแกรมสร้างงาน 3 มิติ ที่มีความสามารถในการสร้างโมเดลรูปทรง 3 มิติ ทั้งยังกำหนดพื้นผิวหรือลวดลายให้กับวัตถุ สามารถจัดการแสง กำหนดมุมมอง สร้างชิ้นงานให้เป็นแอนิเมชัน พร้อมทั้งใส่เอฟเฟกต์สร้างความเหมือนจริงและน่าติดตาม จนกระทั่งประมวลผลงานทั้งหมดออกมาเป็นงาน 3 มิติที่สมบูรณ์แบบ นอกจากนั้นยังเป็นโปรแกรมที่รองรับการสร้างเกม เนื่องจากมีเครื่องมือที่ช่วยในการสร้างโมเดลสำหรับเกมและการทำงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวกับเกมได้ โปรแกรม Blender เป็นโปรแกรม Open Source ที่สามารถดาวน์โหลดมาใช้งาน และสามารถพัฒนาต่อได้ และยังมีความสามารถทัดเทียมกับโปรแกรมสร้างงาน 3 มิติโปรแกรมอื่น ๆ จุดเด่นของโปรแกรม Blender คือ เป็นโปรแกรมที่ใช้ทรัพยากรระบบและพื้นที่ในการติดตั้งโปรแกรมน้อย และยังสามารถทำงานได้อยู่บนหลายแพลตฟอร์มด้วยกัน สำหรับโปรแกรม Blender นั้น มีความสามารถในการสร้างงานได้หลายรูปแบบ เช่น การสร้างการ์ตูนแอนิเมชัน งาน Product Design งานสถาปัตยกรรมหรือตกแต่งภายใน การสร้างเทคนิคพิเศษหรือ Special Effect ต่างๆ หรือการสร้างเกม เป็นต้น โปรแกรม Blender สามารถใช้เป็นโปรแกรมพื้นฐาน โปรแกรมแรกสำหรับผู้ที่ต้องการศึกษาการสร้างงาน 3 มิติ รวมทั้งบริษัทขนาดเล็กและขนาดกลาง ก็สามารถนำโปรแกรมนี้ไปใช้สร้างชิ้นงานตามวัตถุประสงค์ของบริษัทได้เช่นเดียวกัน เนื่องจากไม่ต้องจ่ายงบประมาณในการซื้อโปรแกรมมาใช้นั่นเอง